รัสเซียรุกรานยูเครน ไม่ถูกใจพี่ใหญ่สหรัฐ แต่ทำไมสหรัฐไม่ส่งทหารเข้าไปช่วย หรือไม่ก็ยิงนิวเคลียร์ใส่รัสเซียให้มันจบๆไป ที่จริงแล้วไม่ใช่สหรัฐกลัวรัสเซียหรือกลัวนิวเคลียร์จากรัสเซีย แต่เพราะว่ารัสเซียเป็นหนึ่งในสมาชิกถาวร ยู เอ็น ซึ่งสมาชิกถาวร ยู เอ็น ประกอบไปด้วย จีนฝรั่งเศสรัสเซียสหราชอาณาจักรและสหรัฐ ในอดีตสมาชิกถาวร ยู เอ็น เหล่านี้ลงนามสัญญาว่าจะไม่รบกันเอง รัสเซียทำผิด สหรัฐก็ส่งทหารไปจัดการรัสเซียไม่ได้ หรือกลับกันหากสหรัฐทำผิด ประธานาธิบดีปูตินไม่พอใจรัสเซียก็จะมารบกับสหรัฐไม่ได้ เนื่องจากเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น ติดสัญญาที่ทำกันผ่านมาในอดีตว่าจะไม่รบกันเอง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศได้แต่ขู่กันฟ่อฟ่อฟ่อว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะตอบโต้อย่างรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เห็นทำอะไร ทำไมต้องมาการจัดตั้งสมาชิกถาวร ยู เอ็น ล่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง หลายๆประเทศต้องการความสงบ ชาติมหาอำนาจต่างๆที่มีอิทธิพลต่อสงครามจึงตกลงจับมือกันเข้าร่วมลงนามเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น ซะเลย เพื่อให้โลกเกิดความสงบ และอีกอย่างหากสมาชิกถาวร ยู เอ็น ประเทศใดประเทศหนึ่งโดนรุกราน กลุ่มสมาชิกถาวร ยู เอ็น สามารถส่งทหารไปร่วมรบได้ แต่สหรัฐไม่ส่งทหารไปช่วยรัสเซีย เพราะว่ารัสเซียเป็นฝ่ายไปรุกรานยูเครนก่อน จึงไม่เข้าเงื่อนไขสัญญาสมาชิกถาวร ยู เอ็น